เสริมสร้างระบบการจัดการปฏิรูปภายในองค์กรธุรกิจและความสนใจถึงการฝึกอบรมบุคลากร องค์กรธุรกิจระบบไอทีไม่ได้เป็นหนึ่งในการสมัครสารสนเทศเทคโนโลยี สิ่งที่สำคัญคือการบริหารจัดการ ความคิดก้าวหน้าของระบบสารสนเทศ วัตถุประสงค์ในอันดับแรกของความตึงเครียดเป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยเป็นแรงผลักดันให้การทำงานเป็นไปตามจุดประสงค์ได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้จะมีความยุ่งยากลำบากที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ระบบเครือข่ายเน็ตเวิร์ก ในระบบเครือข่ายเน็ตเวิร์กที่มีความเกี่ยวข้องกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ มีการจัดเก็บเอกสารเป็นหมวดหมู่ และมีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย ระบบอิเล็กทรอนิกส์ มีการทำเครื่องหมายและสัญลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์ของการหมุนเวียนในวิชากฎหมายที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น และยังมีหลักฐานในระบบอิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งระบบเครือข่ายเน็ตเวิร์ก การรักษาความปลอดภัยในระบบเน็ตเวิร์ก การป้องกันข่าวสารในระบบเน็ตเวิร์กมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่ในทางตรงกันข้ามจะมีผู้ที่กระทำความผิดกฎหมาย มีการฝ่าฝืนกฎหมายเพิ่มมากขึ้นด้วย และยังมีลักษณะพิเศษในเรื่องของระบบเน็ตเวิร์กที่มีการทำอาชญากรรม ระบบคอมพิวเตอร์ ในระบบคอมพิวเตอร์มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่กลับเป็นความพึงพอใจของบุคคลกลุ่มหนึ่ง โดยจะได้รับผลประโยชน์เท่าๆกันในเรื่องของกฎหมายในสายวิชาการทำกระทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรม จะได้รับการลงโทษ การประกันภัย การสนับสนุนจากกรมธรรม์ประกันภัยจะมีการกองทุนสำรองไว้เพื่อสำหรับการแนะนำในการค้ำประกันชั้นหนึ่ง และยังมีโอกาสที่ดีในการพัฒนาความรู้ความสามารถของข้อมูลข่าวสาร โดยจะมีผลผลิตของข่าวสารเป็นที่ปรึกษาในการบำรุงรักษาเครื่อง และมีการค้าขายจำนวนมากมีราคาแพงแต่ได้ผลดีมีประสิทธิภาพและยังมีคำเรียกร้องจากบุคคลนั้น จะมีผลตอบแทนในทางอุตสาหกรรม ข่าวสารในระบบอุตสาหกรรม ข่าวสารในระบบอุตสาหกรรมแบบไหนที่ได้รับความสำคัญในเชิงปฏิบัติจริง มีความรู้และประสบการณ์ในการพิมพ์ข้อมูลข่าวสารที่เป็นระบบ และมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องของโครงการบริหารที่ได้รับสิทธิในการสนับสนุน โดยมีการปรับปรุงแก้ไขโครงการในการกู้ยืมทางสังคมของโครงการการเสี่ยง ในระบบข่าวสารแบบธรรมดา มีการจัดทำการวิจัยใหม่ของโลหะ และการเจริญเติบโตของโครงการ มีการสาธิตแบบงานโดยเป็นสากล ระบบออนไลน์ ธุรกิจก่อสร้างซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันของระบบบุคคลนั้นอย่างเท่าเทียมกันของระบบออนไลน์เงินจากธนาคาร ทำให้มีความทันสมัยและมีการปรับปรุง มีความพยายามที่จะใช้ในการทำงานที่มีการสนับสนุนส่วนที่เกี่ยวข้อง โครงสร้างของระบบมาตรฐาน ภูมิลำเนามีกระบวนการผลิตของโครงการเสี่ยง ในข่าวสารของโครงสร้าง มีการแนะนำไปสู่กระบวนการในแนวหน้าให้เป็นไปตามระบบมาตรฐานโครงสร้างของข่าวสารมีความสอดคล้องกันและมีการจัดเตรียมเพื่อใช้ในงาน ในข้อตกลงของทีมงานในสถานการณ์ต่างๆ รวมทั้งมาตรฐานที่เกี่ยวกับเรื่องเฉพาะมาตรฐานและอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย เพื่อเป็นข้อมูลที่มาตรฐานเชื่อถือได้และมีความสามารถในการจัดการ แนวคิดในการจัดตั้งศูนย์วิจัย ควรมีการจัดตั้งการวิจัยและระบบตู้นิรภัยเพื่อรักษาความปลอดภัย เป็นการวางระบบแบบมาตรฐานของตู้นิรภัย นอกจากนั้นยังมีวิธีปฏิบัติ เป็นระบบกลไกที่จะช่วยเหลือและพิจารณาทางด้านความมั่นคงปลอดภัย มีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย เพิ่มช่วงระยะเวลามากขึ้นเพื่อให้มีความสอดคล้องกับวิธีใช้ และเป็นการประเมินเกี่ยวกับการบริหารบริการเพื่อให้เป็นการรวมระบบข่าวสารและอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย สรุป บริษัทนำ Information Station ในปัจจุบันแต่ละองค์กรควรจะคว้าโอกาสที่ดีและพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่สำคัญมาก เป็นวิธีการเข้าใจการทำงาน แต่บริษัทจะขึ้นตามบอร์ดเพื่อ Information Station ในขณะนี้และอื่น ๆ เพื่อนวัตกรรมการจัดการองค์กรและนวัตกรรมการจัดการจากมุมที่รวมกันแต่ละองค์กรไม่ควรเพียงแต่ติดตามการก่อสร้างข้อมูลขององค์กรหรือพิจารณาคำถามของนวัตกรรมการจัดการ ทั้งนี้ยังไม่ได้ถูกทำลายมากเพียงทรัพยากร แต่ยังล่าช้าเสียเวลาและลดการแข่งขันที่สำคัญขององค์กร ดังนั้น ข้อความในทางอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสอง Information Station คือเนื่องจากการสนับสนุนนวัตกรรมการจัดการการบริหารในขณะที่เกิดจากการส่งเสริมและผลักดัน Information Station มากเกินไป เฉพาะเมื่อรวมเพียงพอของทั้งสอง ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ